ไม้ละ 3,000 ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวชิมลางอะไรกันก่อนนะน้องชาย มาครับเดี๋ยวเราจะมาสอนดูกราฟนะครับวันนี้กราฟเป็นยังไง ก่อนที่จะไปดูพี่เทรดนะครับ น้องใครก็ได้นะครับ เข้าเว็บ IQ Option โดยที่อยู่ลิงก์ด้านล่างกดที่ช่องพี่ แล้วก็กดใส่จุกกู้ด้วยนะ ขอความร่วมมือน้องๆหนูๆจากเว็บจากไลออนจากน้องพัดอะไรนะ มานะครับ กดให้พี่ก่อนนะช่วยเหลือพี่กันหน่อยนะ ไม่กีบครับ 4,000 บาทครับ 3,000 บาทแน่นอนครับ 100% ครับ อันนี้พี่ไม่เคยหลอกใครนะ อันเนี้ย อันนี้แบบ ได้ชัวร์นะ 100% ไม่มีหลอก แต่นี้พี่แบบพี่เป็นวิทยาทานให้ไง พี่คือวิทยาทานให้น้องๆหนูๆดูไง ว่าเล่นยังไงทำยังไง เอาสักทีก็ใจเย็นดิ เอา โอ้โห นี่มันรีบเลยนี่หว่า เชื่อผมครับ อันนี้ไม้ลงแน่นอน 100% 20 วิ เดี๋ยวพี่ถอนให้ดูเลย มาถอนมามีแจกครับ แจกจริงครับ เอางี้ เดี๋ยวพี่บวก เดี๋ยวพี่แจก101 บาท 100 บาทเลย ไม้ลงแน่นอนครับ 100% 3,000 บาท จัดไป น้องชาย ดูได้ครับ ไม่เคยล้อหลอกครับ 30 วิ 3,000 บาทไม้ลงแน่นอนครับ เพราะว่าการอ่านกราฟของพี่เนี่ยดู แต่ว่าอย่าลืมไปใส่โค้ดจุกกู้ก่อนนะ ใส่โค้ดจุกกู้ด้วยนะ ยังไงก็กราฟลงครับ เพราะว่ากราฟคุณดูกราฟขึ้นมันแค่กราฟขึ้นแบบแค่เนี้ยแค่เนี้ยดูดิสีเหลืองมันลงหมดเลยเห็นไหมคุณดูต้องเป็นนะ ถ้าคนดูดูไม่เป็นเนี่ยมันเล่นยากครับ IQ Option แต่เล่นไม่ยากหรอก มีทุนก็ได้แล้ว กลัวชีเนี่ยพี่ได้เนี่ยพี่จัดเจอเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ นี่คือการอะไรครับ การเล่นแบบมีสมอง IQ Option นี่ครับ แล้วก็ฝากน้องๆหนูๆนะ เข้ามาที่ช่องพี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกดข้างล่างอย่างนี้นะ เนี่ยกดตรงเนี้ย แล้วก็ใส่โค้ดจุกกู้ให้พี่ได้ไหม ถือว่าช่วยกันหน่อยนะ ใส่โค้ดจุกกู้เพื่อแบบ ให้พี่แบบมีกำลังใจว่าเองตามพี่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถอนให้ดูพี่ถอนอยู่แล้วหรือพี่ถอนโชว์เลย พี่ถอนอยู่แล้วครับ อันนี้พี่ชิมลาง อ่ะ เดี๋ยวพี่เอาชัวร์ไม้ละ 5,000 แบบ อาจารย์สุพัฒน์แต่นี่คืออาจารย์จุกพารวย พาแบบไม่เคยซวย รวยแล้วรวยอีก มีบ้านมีรถให้เห็นอยู่แล้วครับ ผมจองบ้านมาแล้วแค่นั้นแหละมา รอบนี้ครับ ไม้ละ 5,000 ไม้ละ 5,000 เอางี้อยากให้พี่ไม้ละ 10,000 เองช่วยไปกดโค้ดให้พี่ก่อนจุกกู้ ถ้าเองกด และเองบวกหนึ่งว่ากดแล้ว เกิน10 คน พี่ไม้ละ 10,000 เลย พี่ไม้ละ 10,000 โชว์เลย เอางี้ดีกว่า พี่ไม้ละ 10,000 เลย บวกหนึ่งเฮียอะไรมึงยังไม่เข้าเลยสัตว์ บอกบวกหนึ่ง พี่ไม้ละ 10,000 โชว์เลย เอางี้เองช่วยพี่ได้ไหม ใส่โค้ดจุกกู้ก่อน ไม่ใช่เด็กนะถอนได้ครับเอ้า ไอ้นี่มันล้อหลอกเลยนี่หว่านี่ลงครับอันนี้กราฟลงแน่นอนโอ้ไม่ทันนะครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับใหม่ได้ครับ บวก2รีให้ด้วยครับเดี๋ยวบวก1เกิน10คนพี่ไม้ละ10,000ให้เลยนะ สุดครับ report ให้ repost ครับ พี่ขอเป็น repost ดีกว่านะ บวกตลอดทำไมเงินไม่แค่10ไม่เมื่อวานพี่ไม่ได้บวกเมื่อวานพี่เล่นพี่โดนกวนพี่ชวนไปเล่นเขาชวนพี่ไปเล่นเกมไงพี่ก็ไม่ได้บวกไง บวก1เกิน3คนแล้วนะครับ3คนแล้วนะ ไม่โม้ครับอันนี้เรื่องจริงครับบวกจริงครับมา อยากดูหลักฐานไหม ฮะ ดูหลักฐานไหม ว่าพี่โม้ไม่โม้เนี่ยอ่ะ นี่ครับ พี่ไปกินตีน้อยเนี่ยเห็นไหม พี่กินตีน้อยเสร็จพี่มีอะไรด้วยนี่ดูนี่พี่อัดกรอบพระ ให้ส่งไปให้พี่อั๋นโกกิด้วยนี่กินปูเห็นไหม การอาหารการกินพี่เนี่ยพี่เททุกวันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเองใส่โค้ชจุกกู้เนี่ยพี่ไปเคยไปเป็นโค้ชให้บุรีรัมย์ด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย พี่เคยโกหกอีกที่ไหนเนี่ยพี่มีหลักฐานหมดเลยเนี่ยพี่เคยเป็นผ้ามือสองขับ chopper เห็นไหม ซื้อR35ด้วยอันนี้เคยติดคุกแต่ว่าคดีฆ่าคนไม่ใช่คดีนี้ อันนี้เป็นคดีฆ่าคนเนี่ยเห็นไหมอันนี้พี่เคยทำฟันทองเห็นไหม เนี่ย พี่มีหลักฐานหมดเลยพี่ไม่เคยมาล้อหลอกหรอก โอ้โหเนี่ยพี่เคยติดคุกแต่เป็นคดีฆ่าคน เห็นไหม อ่ะคุณดูกราฟเนี่ยกราฟมันขึ้นแล้วเห็นไหมกราฟมันเริ่มขึ้นแล้วแต่ว่ามันขึ้นแค่นิดเดียวเนี่ยมันขึ้นไม่สูงอ่ะต่อไปกราฟ 5,000 เนี่ยยังไงมันก็ขึ้นนิดเดียวก็ขึ้นแล้วขึ้นแล้วมันแกล้งความเรื่องอะไรครับ ไม่หลอกลวงครับพูดจริงครับ ใส่โค้ดจุกู้หรือยัง กราฟขึ้นไหมไป confirm ช็อตนี้ 5,000 อาจารย์น้องจุกเล่นให้ดู อย่าลืมไปใส่โค้ดให้พี่ด้วยนะให้พี่ทำให้พี่หากงหางานชิวๆหน่อยให้พี่แบบว่าเพื่อพี่ได้อีกอะไรเงี้ยพอพี่มีตังค์พี่ก็อารมณ์ดีพี่ก็ stream ทุกวันพี่ก็ไม่เคยหนีเองจริงไหมจริงครับพี่จุกน่ะเห็นไหม เนี่ยมันกราฟลงเลยเห็นไหมเนี่ยเองดูเป็นกันไหมเนี่ยแต่ว่ามันก็เดี๋ยวขึ้นครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นครับมันลงแวบเดียวครับ เล่นพี่ตามพี่บวกตลอดเลยไหมบวกตลอดครับ เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วครับนี่ เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วเห็นไหม2 วิ 1 วิปืดเดี๋ยวมันละปืด มันขึ้นตาหน้าครับเพราะว่าตานี้มันลงยาวเพราะว่ากราฟเนี่ยมันมึนๆครับ กราฟมันมึนครับเนี่ยกราฟมันแบบว่าหลอกลวงอะไรเงี้ยเห็นไหมมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นแล้วมันก็ลงตอนที่พี่เนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับเราเริ่มใหม่กันได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวไม้ละ 5,000 นะเดี๋ยวพี่แก้มือหน่อย โอ้โห10 วินะครับเดี๋ยวพี่ดูกราฟก่อนนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะน้อง อันนี้เป็นกราฟเขียวนะกราฟเขียวพี่ว่าขึ้นแล้วอ่ะกราฟนี้ขึ้นแน่นอน 100% ไม่โมอ่ะโมอะไรครับ โอ้ มันจะโม้ยังไงครับพี่บวกมากี่หมื่นกี่หมื่นเองไม่เชื่อ เองดูแค่พี่เสียไม้เดียวเองกลับบอกว่าพี่ขี้โม้ พี่จะโม้เรื่อง อ่ะเองพี่โม้เรื่องอะไรอ่ะเดี๋ยวเนี่ยไม้เนี้ยเอาให้เลย อ่ะเดี๋ยวไม้นี้พี่เนี่ยเอาให้เลยแต่ก็อย่าลืมไปกดใส่โค้ดให้พี่ก่อนพี่จะได้พาลงพารวยไงเองจำเองตามมาน้องสุพัฒน์เองจนแบบเองเหลิงอ่ะเองจนเหลิงอ่ะตอนเนี้ยเองไม่ตามพี่ไง กราฟเดียวไอ้เหี้ยวิเดียวแม่งแดกกูมันใช่ไหมเนี่ย ฮะ เฮ้ยกูถามเลยเนี่ยมึงหลอกลวงกูวะเนี่ย อันนี้ลงยาวแล้วครับลงยาวแล้วอันนี้พี่ขึ้นแน่นอน 100% 100% ครับขึ้นครับยังไงก็ขึ้นครับใครที่กำลังดูพี่เทรดหรือว่าติดตามพี่อยู่อยากให้พี่พารวยอยากให้พี่พาเทรด IQ Option อย่าลืมใส่โค้ดจุกกู้ให้พี่นะครับน้องพี่ได้ว่าทำงานการจะได้ดีต่อการทำงานพี่นะพี่จะได้มีตรงมีตังอะไรอย่างงี้เนาะแต่พี่เทรดพี่ว่าพี่พาเทรดดีนะแต่ว่าใจเย็นนะครับเพราะว่าวันนี้เหมือนว่ากราฟเหมือนจะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะแต่พี่ขอแก้มือไม้นี้ก่อนเนี่ยไม้นี้ได้แน่นอนครับ 100% ครับไม้นี้แน่นอน 100% จากการันตีจากพี่จุกนะ อากาศนี้มาแล้วครับมาไม่เป็นไรครับเสียไปเท่าไหร่พี่ทำให้ดูว่าให้คนแบบพี่อยากดูคนดูถูกพี่ไงใครที่มันชอบดูถูกพี่พี่ก็จะเล่นให้ดูรอบนี้ คือพี่อยากให้ทุกคนดูถูกพี่ไงพี่จะได้มีพลังบวกอ่ะรอบนี้มาแน่ครับกราฟลง 100% เพราะว่ากราฟบั๊กแล้วมันลงยาวเลยเห็นไหมดูดิมันลงยาวเลยกราฟบั๊กแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยกราฟบั๊กแล้ว 100% ครับรอดูเลย เนี่ย เดี๋ยวรอพี่ก่อนนะเดี๋ยวรอพี่บวกตรงนี้ก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวจะลงแล้วครับเดี๋ยวจะลงแล้วครับเดี๋ยวลงแล้วปื้นเลย
โอเค
มันปื้นเลย
ลบเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ก็นะครับเดี๋ยวพี่จะเล่นแบบว่าทบทีเดียวเลยนะแต่ว่าพี่ขอให้น้องๆนะครับเข้ากดมาที่รูปนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดคำว่า จุกกู้ก่อนนะเข้ามาตรงนี้ลงทะเบียนให้พี่คนละคนทีละคนได้ไหมถือว่าพี่ขอแบบลงทะเบียนหน่อยแต่ไม่ต้องเล่นก็ได้แต่ว่าก็ใส่อะไรให้พี่หน่อยได้ไหมเดี๋ยวช่วยพี่หน่อยได้ไหมวันเนี้ยพี่ขอเถอะ ไม่พอครับอะไรนักเทรดเขาไม่พอกันหรอก ของผมจสวนจุกมา50,000ก็เนี่ยครับเพราะผมทำให้คุณรวยจริงไหมคุณดูผมคุณก็รวยแล้วคุณไม่ต้องลงตามผมก็ได้แต่รอบนี้ ผมขอคืนเลย ผมขอคืนเลยแล้วกัน ไม้เนี้ย ผมไม่ไหวละ ผมว่ามันตลกกับผมเกินไปอันเนี้ย มันตลกกับผมเกินไป ผมขอเลยแล้วกันไม้เนี้ย ผมขอคืนเลยแล้วกัน ผมว่ามันไม่ใช่ละ ซื้อลงกราฟขึ้นซื้อขึ้นกราฟลง เนี่ยเป็นแล้วใครบอกพี่เป็นหน้าม้าพี่ไม่ได้เป็นหน้าม้านะเนี่ย โอ้โหใครมาบอกพี่เป็นหน้าม้าเนี่ย มาไม้สุดท้ายที่จัดให้จริง ผมว่ายังไงก็ลงครับ 100% ไม่มีทางขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าขึ้นไปสุดแล้วครับดูได้เลยครับ28วิมาลุ้นๆกันครับ มาใครแต่ว่าอย่าลืมนะเข้ามาตรงนี้ด้วยนะ ใส่โค้ดจุกู้ด้วยนะไว้พี่อยู่ยาวๆนะเพราะพี่เอางี้พี่ได้เงินพี่ก็มีกำลังใจ stream เองก็เห็นพี่เทรดทุกวันพี่ก็จะพาเองเทรดทุกวันวันนี้สุพัฒน์บวกไม่เป็นไรพี่ลบได้แต่ว่าพี่เอาคืนไม้นี้แหละ 100% ยังไงไม้นี้พี่ก็เอาคืนยังไง
พี่ดูดม้าทำไมพี่นอนไม่ค่อยหลับเองว่าพี่ก๊อตปะน้อง
มาครับมาพี่กลับมาละ เมื่อกี้เหมือนกราฟแบบว่าพี่ไปดูธุรกิจมานะเมื่อกี้ ไม่สมัครแล้วมีแต่เสียอะไรครับก็จะพึ่งดีก็ดูดิว่ากราฟพี่เล่นยังไงดูเขาเรียกว่าเล่นและจดจำอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวพี่ขอเชิญปรมาจารย์พี่ก่อนนะ แป๊บนึงนะพี่เชิญปรมาจารย์พี่ก่อน
Microphone activated.
โอ้ เดี๋ยวพี่ขอเชิญปรมาจารย์นะโดไปเองไม่อ่านเลยน้องเอ้าเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาขอบครับพี่60 บาทครับ พี่ขอดูกราฟแบบชัดเจนก่อนนะแต่ก่อนดูกราฟนะเข้าไปช่วยพี่หน่อยนะแบบว่าเข้ามาตรงนี้นะเนี่ยกดตรงนี้เนี่ยกดปุ๊บแล้วก็ใส่โค้ดของตัวเองตรงนี้ ใส่ Gmail อะไรของตัวเองอะไรอย่างงี้เข้าใจไหมแล้วก็ใส่โค้ดจุกกู้ตรงไหนเนี่ยใส่ยังไง ฮัลโหล เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ พี่ขอดูก่อนนะ พี่ว่าพี่ไม่น่าจะไม่น่าถนัดแท่งมั้งอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ขอดูลายเลยแล้วกันพี่ขอเล่นลายเลยแล้วกันผมว่าพี่ว่าพี่น่าจะพี่ถนัดลายเห็นไหมมันลงมันขึ้นสุดแล้วมันก็ลง อันนี้ขึ้นครับอันนี้ขึ้นแน่นอน 100% ครับเดี๋ยวเอา 5,000 ก่อนละกัน 5,000 นะปึ๊บ ขึ้นแน่นอนเอ้า เย็ดแม่สวยแล้วกู ไอ้เหี้ยกูไปกดตอนขึ้น เป็นเรื่องละ ไม่เป็นไรครับแต่พี่อ่านออกไง ขอแม่นอันนี้ผมให้เลยผมเอาให้เลยอันเนี้ย ผมเอาให้เลยทั้งเนี้ย พี่บวกยับแล้วกัน ทีละอันเล่นแบบเสียเปล่าคือไหนครับมันคืออันไหนครับ
พี่อุตส่าห์เสียสละตังดูดม้าโดให้เอง
<laughs>
แงงรักพี่ไหม
รักครับผมคอมครับ เห็นไหมพี่บวก เฮ้ย มันใช่เหรอวะ พี่โดนโกงหรือเปล่าเนี่ย แต่ไม่มีโกงครับอันเนี้ย เอ้ยเบสวินเนอร์เฟลไลออนวินเนอร์เฟลใส่ทำเฮียอะไรล่ะ พี่ว่าน่าจะบั๊กนะครับอันเนี้ยพี่ว่าน่าจะเป็นบั๊กละ เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะ อันนี้มั่นใจอันนี้ไหมพี่มั่นใจไหมอันนี้ละมาพี่มั่นใจละ พี่รอเลย พี่เริ่มเข้าใจละ มา คราวนี้เป็นของพี่แน่ ปั๊บ 100% ครับ 100% ครับอันนี้ได้แน่นอน 100% 100% ยังไงก็ 100% ทำไมตอนแรก 42,000 ตอนนี้ทำไมคุณจุกเหลือก็ไม่พี่ก็ทำให้ดูว่าการเสียเนี่ยมันควรจะพอการเล่นได้ควรจะพอหรือว่าห้ามเล่นโลภมากถ้าเล่นโลภมากก็จะไม่ได้นี่ไงครับนักเทรดทั้งหมดที่เขาจะสื่อให้คุณรู้ไง เมื่อกี้ผมกดพลาดดีกว่า ผมกัดพลาดครับผมกดพลาดมาครั้งนี้ผมเอาจริงละอันนี้ได้แล้ว100% เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าพี่กดพลาด เห็นไหม พอพี่เอาจริงเนี่ยมันไม่ไหวสักคนหรอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูเนี่ยเอา ดูเนี่ยเอา เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูอีกเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูอีกอะ มาละครคุณธรรมอะไรครับเล่นจริงครับ นี่มาเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูนะว่ามันยังไงมันลงนะครับนี่เดี๋ยวอ่านกราฟนะอันนี้คือสูงสุดของมันนะอ่านกราฟนะนี่ มันจะดูนะว่ามันจะลงหรือขึ้น มันลงแน่นอนครับอันนี้ลงแน่นอนครับ 100% ครับลงแน่นอนครับ ไม่มีทางขึ้นไปสูงสุดแน่นอนครับ พี่ขอเอาคืนนะพี่ขอกำไรคืนนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่เริ่มรู้ละพี่เริ่มรู้อ่านกราฟไปแล้วตอนแรกพี่อ่านกราฟม่วงไงตอนแรกอ่ะพี่ว่าพี่ไม่มั่นใจพี่ก็งงไงเพราะว่าพี่แบบว่าหิวเงินหิวตังอะไรเกินไปครับโชว์น้องๆหนูๆเกินไปแต่เนี้ยพี่เอาจริงละพี่ไม่หลอกลวงละมารอบนี้พี่ได้จริงละ เห็นยังเห็นยังเห็นยัง เห็นยังครับ เห็นยังครับนี่การอ่านกราฟแบบนักคิดเล่นด้วยสมองเพราะว่าการที่พี่เสียไปเมื่อกี้พี่จะทำให้รู้ว่าพี่เสียเฉยๆพี่อยากให้เองรู้ว่าการเล่นเยอะเนี่ยไม่ควรเล่น ควรเล่นน้อย ห้ามเล่นเยอะ นี่เดี๋ยวพี่ไล่คืนยาวๆเลยนะ พี่ไล่คืนยาวๆเลยนะถ้างั้นอ่ะมาพี่เอาไม้หมื่นเลย พี่เอาไม้หมื่นเลยจบเลย แค่นั้นพอ ไม้หมื่นเลย <coughs> อันนี้มันขึ้นนะอันนี้มันลงนะอันนี้มันลงอยู่นะ55 วินะ พี่เอาจริงแล้วครับ ดูแล้วได้ข้อคิดของมากครับคือห้ามเล่นเยอะครับมีเงินเยอะอย่าเล่นเยอะครับแต่ว่าพี่นี่เล่นพี่เล่นรู้เลยนะพี่เล่นแบบพี่เล่นจนรู้ไงพี่เทรดจนรู้แล้วไง ถ้าใครตามพี่ก็อย่าลืมไปกดใส่โค้ดแล้วก็ใส่ Gmail ไม่ต้องเล่นก็ได้แต่ว่าใส่โค้ดช่วยพี่หน่อยนะพี่เองก็รู้อยู่แล้วมันเป็นอะไร นะน้องใส่โค้ดให้พี่ด้วยนะเนี่ยมัน lower 90 61% มันจะบอกเห็นไหม 50% 41% เองรอประมาณสัก5 วิเองค่อยกดอะไรประมาณเนี้ยเองดูตรงนี้ก็ได้แต่ว่าพี่ดูตรงนี้ไง พี่ดูตรงนี้พี่ดูตรงนี้พี่ดูตรงนี้ เองเห็นใช่ไหมว่าพี่ดูตรงนี้ เห็นไหม พี่ดูตรงนี้พี่ไม่ดูตรงอื่น พี่ดูตรงนี้ เองดูครับล้างลงตรงนี้มัน 58% เราลองกดตรงนี้ตามนี้ก็ได้ครับมันเป็นไกด์บอกแต่ว่าพี่ไม่กดพี่กดลงปั๊บเพราะว่ามันสูงขึ้นแล้วไงพี่เล่น10,000เล่น ไม่ครับนักเทรดเล่นได้กี่กราฟก็ได้ครับ ประมาณ10 วิมันจะลงนะครับเห็นไหมเห็นไหม10 วิมันจะลงละ ดูครับดูครับไม่ใช่ขาขึ้นครับตัวดูเป็นไหมเนี่ย เนี่ยมันลงแล้วเนี่ยเห็นไหมมันลงแล้วเนี่ยเนี่ยมันลงยาวแล้วเนี่ยเห็นไหมเพราะว่ามันขึ้นสูงสุดหลายกราฟแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยพี่บอกแล้วว่าเวลาพี่เล่นเนี่ยเองต้องฟังพี่ตอนพี่เสียเองทำถมพี่ไง พอพี่เอาจริงเนี่ยไม่มีใครเชื่อใจพี่ไง เอาจริงแล้วครับอันนี้เอาจริงแล้วอ่ะเห็นไหมเห็นไหม แล้วพี่เอาอีกไม้ให้ชัวร์แล้วกันเดี๋ยวพี่เอาอีกไม้ให้ชัวร์เลยนะอ่ะมา พี่เอาอีกไม้ให้ชัวร์เลย ถ้าเองไม่เชื่อใจพี่อ่ะเอาให้ชัวร์เลย ถอนกี่โมง โอ้โหไอ้นี่มันจะถอนอย่างเดียวเลยนี่หว่าพี่บอกว่ายังไม่ถึงแสนพี่ยังไม่ถอน โอ้โห ไม่ครับเล่นให้ดูเลยเล่นให้ดูเลยมาทดลองอะไรไม่ทดลองครับเล่นให้ดูเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมพุ่งปี๊ดแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นยัง เห็นยัง เนี่ย เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังครับว่าพี่ของจริงแค่ไหนพี่ไม่ต้องไม้ละ5,000พี่ไม้ละหมื่นเลย พี่เล่นไม้ละหมื่นเลย โอ้โหไม่ไงเชื่อใจพี่ยังครับเชื่อใจพี่นะครับบวกหนึ่งให้พี่หน่อยบวกหนึ่งเสร็จเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ด้วย เข้ามากด Gmail ไม่ต้องเล่นก็ได้แต่ว่าเข้ามาแบบกดตรงนี้ให้พี่หน่อยนะกดมาแบบว่าให้พี่ได้งานได้แบบอยู่ยาวๆได้มีตังค์ใช้กดมาตรงนี้กดที่อยู่อีเมลกดลงทะเบียน Google แล้วก็ไปใส่โค้ดพี่ในนั้นนะ เข้าใจไหม ไปช่วยพี่กันหน่อยอะไรประมาณนี้ ที่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงม้าเลยครับอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย อ่ะพี่ให้อีกไม้ งั้นพี่ให้อีกไม้ พี่ให้อีกไม้เพื่อความชัวร์ อ่ะ พี่กด20,000เลย ไอ้พี่15,000พอเพราะพี่บวกเยอะละพี่บวกเยอะละพี่บวกหลายไม้ละ พี่ให้อีกไม้เพื่อความชัวร์ โอเคไหม โอเคไหม อ่ะ ผมกดเลย กดเลยครับ ยังไงก็ขึ้นครับ 100% ครับ ยังไงก็ขึ้นครับ 100% ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไปสัตว์ อ๋อมันผ่านตรงนี้เองกูนึกว่าเหี้ยเกือบแล้วกู ชอบครับคนทำมาขอบมากครับขอบมากครับขอบคุณทุกคนครับ เดี๋ยวดูเลยครับไม้นี้ ผมได้เท่ากับทุกคนศรัทธาผมขอบคุณทุกคนมากที่มาเทรดตามผมใครที่เทรดได้จริงอย่าลืมรีวิวให้พี่ในคอมเมนต์ด้วยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดให้พี่ด้วยพี่เสียไม้นี้ไม่เป็นไรครับพี่ทำให้น้องๆหนูๆรู้ว่าพี่คือคนจริงนะครับน้องโอเคครับพี่เสียครับ แค่นี้ก่อนละกันครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากพี่เสียให้ดูว่าอย่าเล่นเยอะในการเป็นนักเทรดอย่าเล่นเยอะอย่าโยบเยอะแต่พี่รู้อยู่แล้วแหละมันกราฟลงแต่พี่เล่นให้เองดูโอเคไหม อย่าเล่นเยอะอย่าโลภเยอะนะครับน้องชาย ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนใครที่เทรดจริงใครที่เทรดปลอมหรืออะไรอย่าลืมใส่โค้ดจุกกู้ด้วยแล้วกันนะ แล้วพี่ก็ พี่ก็คิดอยู่ว่าพี่ไม้นี้พี่น่าจะได้ชัวร์ว่ะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ แต่ว่าไม้นี้พี่ชัวร์ว่ะเดี๋ยวพี่เล่นเป็นเศษละกันพี่เล่นเป็นเศษละกัน <coughs> มานะมานะมาพี่เล่นจริงละพี่เล่นจริงละ พี่ขอไม้สุดท้ายแล้วกัน พี่ขอไม้สุดท้ายเลยนะ หลังจากนี้ ได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีแต่ว่าพี่เล่นให้เองดูแล้วว่าพี่คือคนจริง พี่ไม่เคยล้อหลอกใคร เศษ 9,000 นั้นไม่เหลือ 10,000 ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาบวกอีกวันนี้พี่น่าจะกราฟลงว่ะไอ้เหี้ยพี่เล่นแบบว่าเล่นตามใจเกินไปไง อ่ะพี่กดลงเลย มาเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะน้อง ได้จริงครับผมฝาก 2,000 ได้กลับมา 200 โอ้โหขอบมากครับแต่ใส่โค้ดจุกกู้ด้วยนะใครใส่อย่าลืมใส่โค้ดนะใครเล่นแล้วนะ เฮ้ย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 ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ก็วันนี้ครับอย่าลืมนะครับผมกดมาที่ IQ Option แล้วก็อย่าลืม ใส่โค้ดพี่ด้วยนะใส่โค้ดให้พี่ก่อนนะใส่โค้ดให้พี่ด้วยนะครับน้องๆหนูๆใครที่ อย่าลืมใส่โค้ดให้พี่ด้วยนะเป็นทัวร์นาเมนต์หรือเปล่าตรงไหนเอ่ยใส่โค้ดตรงไหนนะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะน้อง ไม่เป็นไรครับวันนี้เสียเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็มาได้เหมือนเดิมผมรู้อยู่แล้วผมเล่นเป็นอยู่แล้ว ครับผมก็ลากันก่อนนะครับวันนี้ก็ เจอกันครับวันนี้ก็ อาจจะลบครับผมไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้เอาใหม่ครับนักเทรดเดอร์ใครที่เสียเงินตามผมก็ไม่ต้องเสียใจครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาคืนให้ราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับผ
ผมเอาเงินเก็บมาเล่นตามพี่หมดบัญชีเลยครับ
ม ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอาคืนให้พรุ่งนี้เองตามพี่ไหม เอางี้พรุ่งนี้เองตามพี่นะพี่จัดให้พรุ่งนี้ ง่ายๆแค่ใส่โค้ด Winterfell ใกล้เฮียนะครับใส่จุกกู้ครับเอ้ยแต่ตัวนี้อันนี้จริงๆนะขอทุกคนเลยนะว่าอย่าลืมไปใส่ให้ผมเลยนะไม่ต้องเล่นก็ได้นะแต่ว่าใส่โค้ดให้ผมหน่อยนะมันเป็นผลต่อการแบบแข่งขันกันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย นะน้องชายช่วยพี่หน่อยนะ
เอสเซ โอเค
ช่วยหน่อยนะไปใส่โค้ดให้ผมด้วยนะ โอ้โหเสียไม่ว่าครับไม่เป็นไรครับแต่อย่าลืมใส่โค้ดให้จุกกู้ด้วยนะ บัตรประกันอีกแล้ว ไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนไอเวทมันใส่ตรงไหนวะแชทมีใครเคยดูไอเวทไหมสอนผมหน่อยดิว่าใส่ตรงไหนอะเดี๋ยวผมพาไปใส่ พนันอะไรครับ trader ครับอันนี้เป็นไหมเนี่ยพนันคือพวกแทงบอลนะครับ นี่คือ trader นะครับอันนี้เป็นไหมเนี่ยอันนี้หัวโบราณหรือเปล่า ถ้าหัวโบราณต้องไปเขย่าไฮโลนะอันเนี้ย trader ไม่ใช่พนันนะครับ พี่เป็นจริงไหมเป็นจริงครับ เฮ้ยอันนี้ล้อหลอกเหรอ ล้อหลอกเหรอครับนี่ล้อหลอกเหรอ เป็นจริงครับ พี่จุกจะออกซุปเปอร์คาร์วันไหนเดี๋ยวพี่ขอคืนทุนก่อนนะวันนี้พี่โดนยับเลยเนี่ยใส่ตรงฝากเงินเหรอฝากเงินตรงไหนเนี่ย